วันนี้มาเที่ยวน้ำตกภูผาสวรรค์ที่จังหวัดพังงา น้ำตกภูผาสวรรค์แหล่ง unseen พังงาที่หลายคนยังไม่รู้จัก น้ำตกภูผาสวรรค์เป็นน้ำตกที่ขนาดใหญ่ มีความสูงประมาณ หกสิบ เมตร เป็นน้ำตกที่ไหลลงมาจากที่สูงสู่เบื้องล่างอย่างสวยงามโดยมีแอ่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ด้านล่างที่เหมาะกับการเล่นน้ำ
โดย
น้ำตกภูผาสวรรค์เป็นน้ำตกที่ยังไม่ค่อยมีใครรู้จักมากนะ การเดินทางมายังน้ำตกแห่งนี้ซึ่งต้องเดินเท้าประมาณ สามร้อย เมตร ในระหว่างเส้นทางจะผ่านสวนปาล์มของชาวบ้าน ที่ข้างน้ำตกจะมีต้นไม้ขนาดใหญ่และมีต้นไผ่อย่างหนาแน่น บรรยากาศของน้ำตกภูผาสวรรค์บอกเลยว่าธรรมชาติดีมากๆ เหมาะแก่การเล่นน้ำอีกด้วย โดยจุดนี้จะเป็นจุดเช็คอินที่สวยที่สุดเนื่องจากด้านหลังจะมีฉากของน้ำตกที่ไหลมาจากที่สูงเช็คอินอย่างสวยงามเหมาะสำหรับการถ่ายภาพ น้ำตกที่ไหลลงมาเป็นลำธารที่คดเคี้ยว โดยสภาพรอบๆของน้ำตกก็จะมีเฟิร์นป่ามอสที่เกาะอยู่ตามโขดหินจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของพื้นป่าแห่งนี้ ตัวน้ำตกภูผาสวรรค์อยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ สอง กิโลเมตร แต่ที่น่าแปลกใจก็คือยังไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวรู้จักน้ำตกแห่งนี้มากเท่าไหร่ ขอบอกเลยนะครับว่าน้ำตกภูผาสวรรค์แห่งนี้น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ธรรมชาติดีมากๆเลย ซึ่งวันนี้ผมก็มาเป็นครั้งแรกขอบอกเลยว่าประทับใจมากๆสำหรับคนที่ชอบเที่ยวน้ำตกและชอบเที่ยวธรรมชาติผมขอแนะนำว่าให้มาเที่ยวน้ำตกภูผาสวรรค์แห่งนี้ และในเมื่อวันนี้ผมมาถึงแล้วผมก็อยากลองเล่นน้ำสักครั้ง เมื่อจุ่มตัวลงมาแล้วบอกเลยว่าน้ำอุ่นมากๆ การที่ได้ลงเล่นน้ำคือการได้สัมผัสธรรมชาติอย่างหนึ่ง บอกเลยนะครับว่าน้ำที่นี่น่าเล่นมากๆ และระดับของน้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่เหมาะสำหรับการว่ายน้ำดำน้ำเป็นอย่างมาก น้ำตกที่นี่โคตรใสสะอาด มาเล่นน้ำตกครั้งนี้เหมือนมาให้ธรรมชาติได้บำบัด น้ำตกที่นี่อุณหภูมิน้ำไม่เย็นเกินไป เอาตัวไปจุ่มแช่น้ำทั้งวันยังได้เลย ทริปมาเที่ยวน้ำตกครั้งนี้บอกเลยว่าเป็นทริปที่ชื่นใจมากๆ เพราะชีวิตนี้เกือบสิบปีแล้วที่ผมยังไม่ได้ไปเที่ยวน้ำตก และในวันนี้เมื่อมีโอกาสได้มาเที่ยวน้ำตกก็จะเล่นให้คุ้มเลย ทุกคนให้เห็นทิวทัศน์ที่อยู่ข้างหลังผมไหมครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ น้ำตกที่นี่สวยจริงไม่จกตา ใครไปใครมาก็บอกว่าประทับใจทั้งนั้นเลย น้ำตกภูผาสวรรค์แห่งนี้ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนาแฝกตำบลนาเตยอำเภอท้ายเมืองที่จังหวัดพังงา ในใครคนไหนที่ผ่านไปจังหวัดพังงาก็ลองแวะมาเที่ยวน้ำตกภูผาสวรรค์ที่จังหวัดพังงากันได้นะครับ บอกเลยว่าสวยมากๆ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขออนุญาตทุกคนไปเล่นน้ำก่อนนะครับ บายบายครับทุกคน